อย่างแรกสุดเลยคือต้องเช็คก่อนว่าผู้เสียชีวิตได้ทำการบริจาคร่างกายไว้กับทางคณะแพทย์เจ้าหน้าที่ก็จะออกไปรับร่าง ซึ่งทำการตรวจสอบก่อนว่าผ่านกระบวนการเป็นอาจารย์ใหญ่ได้หรือไม่
การเรียนผ่านหนังสือมันเหมือนเราเห็นภาพเป็น สอง ดี คือเหมือนเห็นแค่ระนาบเดียว ถึงแม้จะมีหุ่นเข้ามาให้ช่วยว่า เอ้ย เราเห็นมุมมองนู้นมุมมองนี้ แต่มันก็ไม่เทียบเท่าของจริง
ในส่วนของร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะครับพอเราได้เรียนเนี่ยเราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของแต่ละโครงสร้างตำแหน่งจริงอยู่ตรงไหนที่สำคัญเลยเนี่ยในบางร่างเรียกว่ามีความแปรผันหรือว่า variation ของโครงสร้างต่างๆเช่นหลอดเลือดหรือว่าเส้นประสาทนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างจากตำราเรียนของจริงเนี่ยนะครับก็ยังคงจำเป็น
เราได้มาเรียนกับอาจารย์ใหญ่ เราได้ผ่าเขา เราเห็นอวัยวะต่างๆที่มันอยู่ตามจุดของมัน เรารู้สึกว่าเราสามารถเห็นภาพรวมได้ดีขึ้น แล้วก็เอามาเชื่อมกันได้ง่ายขึ้นครับ
ในปัจจุบันเนี่ยการรับบริจาคร่างกายเนี่ยสามารถกระทำได้ในหลายๆที่ในหลายๆสถานศึกษาท่านที่ประสงค์จะบริจาคร่างกายสามารถไปได้ตามพื้นที่ที่ท่านสะดวกคนที่จะบริจาคร่างได้เนี่ยก็ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับมีพยานในการรับทราบจะดีที่สุดถ้าพยานเป็นญาติของผู้บริจาคร่างกายเองเท่าที่เก็บข้อมูลมานะครับจำนวนผู้บริจาคร่างกายก็คือมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นในปีปีหนึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยร่างที่พร้อมที่ใช้ใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยก็จะมีประมาณ เก้าสิบ ร่างครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีประมาณสักไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เราปฏิเสธในการรับร่าง ร่างที่เหมาะสมก็คืออย่างแรกคือขนาดของร่างต้องไม่ผอมแล้วก็ไม่อ้วนจนเกินไปที่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอนก็คืออยู่ในช่วงระหว่าง สี่สิบ กิโลกรัมถึง เก้าสิบห้า กิโลกรัมผอมเกินไปนะครับก็จะมีปัญหาเช่นกล้ามเนื้อนะครับซึ่งอาจจะมีขนาดเล็กมากหรือว่าอ้วนมากมีไขมันมากก็จะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิตญาติจะต้อง โทรมาแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนต้องไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงไม่ได้เกี่ยวพันกับคดีหรือว่าเป็นการเสียชีวิตที่จะต้องมีการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ ร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะครับจะมีสองแบบก็คือเป็นร่างอาจารย์ใหญ่ที่ฉีดน้ำยารักษาสภาพศพแล้วก็นำไปแช่น้ำยาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนำมาใช้ศึกษาทั่วไปอีกหนึ่งแบบก็คือแช่ช่องแข็งเลยที่ลบยี่สิบองศาไม่มีการฉีดน้ำยาในลักษณะนี้ก็จะเป็นการใช้ในเรื่องของการผ่าตัดเป็นส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดร่างอาจารย์ใหญ่ที่มีการแช่แข็งเนี่ยก็จะมีระยะเวลา ในการใช้งานร่างนั้นค่อนข้างสั้นก็ขอรับรองว่าร่างของอาจารย์ใหญ่ทุกร่างที่นำมาใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยนะครับเป็นการใช้ที่เราอยากให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับต่อการศึกษาของนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรทางการแพทย์อันนี้คือถือว่าเป็นความเสียสละอันยิ่งใหญ่นะครับในทุกๆปีนะครับหลังจากที่มีการเรียนการสอนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพร่างอาจารย์ใหญ่
พี่สาวผมบริจาคร่างตั้งแต่ปีสี่ห้าวันนั้นดีใจมากเลยที่ทางมหาวิทยาลัยรับร่างเพราะบางร่างถ้าไม่สมบูรณ์ทางมหาวิทยาลัยก็ไม่สามารถที่จะรับร่างมาเป็นอาจารย์ใหญ่ได้ตอนที่มีชีวิตอยู่อาจารย์อารีก็เป็นครูเสร็จเรียบร้อยแล้วเสียชีวิตร่างก็ยังเป็นครูอีกเป็นครูทั้งสองภพเลยมาดูจากที่นักศึกษาได้เรียนและนำความรู้นั้นไปใช้กับประชาชนผมว่ามันมีบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่พอสมควร
สักวันหนึ่งเราที่ได้เรียนรู้จากเขาหรือได้ศึกษาจากเขาเนี่ยก็จะรู้สึกขอบคุณเขาเคารพเขาไปในตัวหนึ่งคนที่เป็นอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเนาะให้ความรู้เป็นเหมือนความรู้สึกที่เรารู้สึกเคารพเขาทั้งในแง่ของเขาบริจาคตัวเองมาให้แล้วเคารพเขาในแง่ของผู้ให้ความรู้เรา